สวัสดีค่ะ นางสาวรุ่งลวิน ลอหาพิชาชัยนะคะ มาจากคณะการบัญชีชั้นปีที่ 3 นะคะ เข้าร่วมโครงการแข่งขันแผนธุรกิจยุค Gen Y Z ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ พวกเราทีมเซรี่ประเภทธุรกิจของเรานะคะ เป็นบริษัทจำกัด มีขนาดธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ งบประมาณของเรานะคะ ลงทุนไป4,400,000 บาทนะคะ สินค้าของเรานะคะ เป็นผักใบจิงจูฉ่าย สามารถนำมาประกอบเป็นอาหารทั้งคาวและก็หวานได้นะคะ นำมาเป็นแล้วก็ทำเป็นชาได้ด้วยอาหารคาวนะคะ ก็จะทำมาเป็นต้มเลือดหมู แล้วก็อาหารหวานนะคะ ก็จะเป็นพวกสาคูค่ะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเรานะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาทำบุญที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านวิทยากรที่ได้ให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในแผนธุรกิจ แล้วก็ขอขอบคุณผู้จัดโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ ค่ะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ